สวัสดีครับ มาพบกับเกษตรอินทรีย์ วิถีดั้งเดิมนะครับเอ่อมื้อนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับ เดือนห้าปีหกห้ามีนัดกับเอ่อช่างเจาะบาดาลในสวนนี่ก็บ่ทันได้มีหยังกำลังถมดินแล้วฝั่งต้นปีถ้าเบิ่งครับว่ามันสิได้เจาะได้ลึกปานใด อันนี้ก็เฮ็ดคลิปไว้นะครับ เพื่อเป็นความทรงจำว่า เอ่อเฮ็ดอิหยังไปบ้างแล้วเนาะที่ดินพื้นนี้ นะครับ อันนี้ก็รถมาฮอดแล้วเนาะ รถมาฮอดแล้วเพิ่นก็ลงเจาะเลยนะครับบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นเริ่มลงเครื่อง นะครับมาเบิ่งว่าเจาะได้ลึกปานใด นะครับเนาะ แต่ในพื้นที่นี่ทางแถวๆข้างที่เพิ่นว่ามันจะได้อยู่ประมาณสามสิบเมตรมาเบิ่งนะครับว่ามันสิคักบ่ หลังจากเจาะไปเนาะประมาณสามสิบเมตร น้ำแตกออกบาด ถูกใจบ่บาด นี่อันนี้ก็ได้น้ำแล้วนะครับผมนะเดี๋ยว ค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะว่าหลังจากได้น้ำแล้วนี่ เราสิลงอิหยังต่อไปนะครับ